สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้วันที่ หก ตุลาคมค่ะ แอนนุ้ยก็ชวนมา ชวนทุกคนมา ทำสมาธิแล้วก็อดอาหารนะคะ วันนี้วันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ ชวนทุกคนออกไปรับแสงจันทร์ ตอนกลางวันก็รับแสงแดดนะคะ เพื่อรับพลังงาน กระตุ้นเปิด ดี เอ็น เอ เปิดใช้ ดี เอ็น เอ ของเรานะคะ เปิดตาที่สาม การอดอาหารเนี่ย ถ้าใคร ยังกินสามมื้ออยู่ ก็ลดเป็นสองมื้อนะคะ นี่คือการอดอาหารที่ถูกวิธีนะคะ กินให้ครบสารอาหาร กินวันละ สองมื้อ ถ้าใครยังกินสามมื้อก็ลดเป็นสองมื้อ แล้วก็ กิน เนื้อติดมันนะคะ เพื่อมีสารอาหารครบ แล้วก็อย่างแอนนุ้ยเนี่ยก็กินสองมื้อมาเป็นปีกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้ก็จะลดเป็นคืออาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งแอนนุ้ยอาจจะ ลดเอ่อเป็นมื้อหนึ่งอะไรเงี้ย คือกินวันละมื้อ แค่วันอาทิตย์ละครั้งนะคะ ก็คือแบบ เราให้ร่างกายเราชินนะคะ คือตอนนี้นุ้ยก็ชินแล้วว่า กินวันละสองมื้อนะคะ คือถ้าเราไม่หิวเราก็ไม่กินเราจะเลื่อน เลื่อนอาหารเช้า คืออากินอาหารมื้อแรกอะ ไปกินตอนเที่ยง เพราะว่ามันง่ายนะคะ เราอาจจะ เราอาจจะถ้าหิวเราก็กิน พวกไขมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กินอะไรที่ หมูติดมันอะไรก็ได้นะคะ ก็คือแบบ เราเราเราจะฝึกตามที่เรา ถนัดนะคะ ไม่ไม่เครียด อันนี้ก็ชวนมาทำช่วงนี้นะคะ เพราะว่า ช่วงนี้พลังงานเยอะมากนะคะ พลังงานเยอะ สำหรับการที่มี พระจันทร์เต็มดวงเนี่ย ช่วงพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย ก็พลังงานก็จะเยอะนะคะ คือพลังงานเยอะทุกวันนั่นแหละตอนนี้นะคะ เพราะว่าแสงอาทิตย์เนี่ยแฟลชออกมาทุก ทุกอ่าเกือบทุกวันเลยอ่ะ บ่อยๆมากนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คือแบบ อันนี้ไม่สนใจไม่ได้ติดตามข่าวแล้วนะคะ ก็มีบางคนมาถามว่า เอออันนี้เกิดขึ้นไหมอันนั้นเกิดขึ้นไหม อันนี้ก็บอกไปตรงๆนะคะอันนี้ไม่ได้ติดตามข่าวแล้ว เพราะว่าตอนนี้ เราไม่เราไม่ติดตามข่าวข้างนอกนะคะ เราฝึก ใส่ใจในตัวเอง ฝึก จิตให้ตัวเองว่าง ฝึกสังเกตเหตุการณ์ข้างนอกเราปล่อยวาง เหตุการณ์ข้างนอกก็คือการเล่นละคร ก็คือภาพยนตร์ ถ้าเราไม่ เอ่อถ้าเราไม่ใส่อารมณ์กับภาพยนตร์เนี่ย แสดงว่าเราเป็นคนดูเป็นคนสังเกตการณ์ เราไม่ได้ร่วมแสดงกับเขา ถ้าเราใส่ใจเราคัดค้านฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่ง แสดงว่าเราใส่ขั้วบวกหรือขั้วลบไปนะคะ แสดงว่าเราเข้าข้างใดข้างหนึ่ง นั่นคือเราคัดค้านพลังงานอีกฝ่ายหนึ่ง ก็คือเราไม่ได้อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ เราไม่ได้อยู่สายกลาง เราเข้าร่วมแสดงด้วย ก็คือเราไม่ได้ออกจากเมทริกซ์นั่นเอง ถ้าเราเข้าแสดงด้วย เราก็อยู่ในโลกเมทริกซ์ อันนี้ถึงบอกว่านะคะ ถ้าเราอยากออกจากโลกเมทริกซ์เราก็ไม่ได้ร่วมแสดงนะคะ เราก็จะออกจาก เราไม่ได้ให้ความสนใจ การที่หยุดให้ความสนใจก็คือการที่เราออกจากโลกเมทริกซ์นะคะ แล้วก็ฝึกตัวเราให้ปล่อยวาง ไม่สนใจข่าว คือถ้าเราถ้าเราดูข่าวแล้วเราก็โอเคไม่เป็นไร เราเราเราทำใจได้แล้วอะ เราไม่ได้ เข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็ไม่รอคอยสิ่งที่เขาจะเอามาให้ด้วยนะคะ ก็คือแบบว่า เออ บางทีเขาก็มีข่าวว่าจะมีเงินปันผล จะมีเงินอะไรอะ อะไรอะ เงินเงินขั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็ อ่า รีเซ็ตเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ หรือว่าเม็ดเบสนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่นะคะ แต่ความจริงแล้วอ่ะแอนนุ้ยทราบมาว่าเขาให้ข่าวมานะคะ เพื่อให้เรารอ การรอก็คือการหวังผลที่ให้คนอื่นเอามาให้เรา ความจริงแล้วเราอ่ะมีพลังเราดึงดูดได้ ถ้าเราฝึกตัวเราฝึกความคิดเรา เราก็จะได้นะคะ เราก็จะได้ เราก็จะฝึก ถ้าเราไม่ฝึกนะคะ อีกสิบปีเราก็ไม่เป็นนะคะ เหมือนเด็กอะถ้าเราไม่ฝึกเดินเนี่ยเราก็จะไม่ได้ เราก็จะทำไม่เป็นนะคะ เขาต้องการให้เราฝึกนะคะ นี้เหมือนกับว่าเขาเขาส่งพลังงานมาเนี่ย เพื่อที่จะให้เราฝึก ให้เราฝึกเดิน พยุงเราให้เดินนะคะ พลังงานอะไรต่างๆที่ที่มาให้เราตื่นเนี่ย เขาเพื่อที่จะให้เราฝึกนะคะ โอเคค่ะอนุ้ยก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้อนุ้ยมาชวนให้ทุกคน อ่าถ้าจะปฏิบัติได้ก็ทำนะคะ ฝึก ใครที่กินแล้ววันละสองมื้อ ก็กินมื้อหนึ่ง โทษทีค่ะ อนุ้ยเหยียบหนาม อ่าอนุ้ยกินสองมื้อมาแล้วเป็นปีนะคะ ทีนี้วันนี้อนุ้ยก็จะฝึก กินวันละมื้อนะคะ กินให้เพียงพอนะคะ กินให้อิ่มเลยอะ กินโปรตีนเยอะๆนะคะ ถ้ากินโปรตีนไม่เยอะเนี่ยเรา เราเป็น โรคขาดสารอาหารได้นะคะ อ่าแล้วก็อาบน้ำอาบ <laughs> ไม่ใช่อาบน้ำอาบแสงจันทร์นะคะ อาบแสงอาทิตย์ อาบแสงจันทร์เพื่อเปิดตาที่สามนะคะ พลังงานของเรา เข้าผ่านตัวเรา แล้วก็ฝึกปล่อยวาง เราไม่สนใจข่าวนะคะ ข่าวภายนอกเนี่ยเพื่อต้องการให้เรา เอาความสนใจไปให้เขา แล้วก็เขาก็ดึง เขาก็ดูดพลังงานออกจากเรานะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วถ้าเราสนใจอะไรเนี่ย นั่นคือการดูดพลังงานนะคะ การที่เราจะดูดพลังงานให้เราก็คือการที่เราฝึก ฝึก สนใจสิ่งที่เราทำให้เรามีความสุขก็คือฝึกการเจริญเติบโตทางการขยายจิตนะคะ โอเคอนุ้ยก็มาอัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ